เหมือนเด็กๆที่เกิดใหม่ เขาไม่รู้หรอกว่าความสงบมันดียังไง เพราะวันนี้มันถูกหล่อหลอมมาบอกว่า โลกนี้มีอะไรดีมากมาย กินให้อิ่มนอนให้หลับศึกษาให้มากเรียนรู้ให้มากวันข้างหน้าจะได้สบาย เคยมีผู้ใหญ่ใครสักคนไหนชี้บอกเขาว่าไม่มีทาง ยิ่งสูงยิ่งหนาว ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านดึกๆกลับมาไม่ได้คิดเรื่องเดียวคิดผัวคิดเมียคิดลูกคิดทรัพย์สมบัติ คิดญาติคิดมิตรคิดลูกน้องคิดเจ้านาย สมองเต็มไปด้วยความคิดวุ่นวายเต็มไปหมดหวังไว้ว่าสักวันหนึ่งจะพบ ความสำเร็จ แล้วถามท่านทั้งหลายว่าความสำเร็จของท่านที่ต้องการคืออะไรถ้าไม่ใช่ความสุข แล้ววันที่ท่านออกจากบ้านไปตอนขณะที่อยู่บ้านไม่เรียกว่าความสุขใช่ไหม นี่ คือความแตกแยกความพลัดพรากที่เราไม่รู้ตัวมัน จริงไหม